หลายคนเข้าใจผิดว่าโฟกัสคือการทุ่มเททำให้มากขึ้น ทำหลายอย่างให้เร็วขึ้น แต่จริงๆ แล้วโฟกัสที่แท้จริง คือการกล้าปล่อยบางอย่างไป เพื่อให้เหลือแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆ คนรวยไม่ได้เก่งไปทุกด้าน แต่เขารู้ว่าอะไรที่เขาควรหยุดทำเพื่อจะได้มีพลังไปทำเรื่องที่ใช่ให้ดีที่สุด ลองนึกถึงแสงแดดธรรมดา ถ้ากระจายออกไปมันแค่อบอุ่น แต่ถ้าโฟกัสให้แคบลง มันกลายเป็นลำแสงเลเซอร์ที่เจาะเหล็กได้เลยนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่คนรวยทำ เขาไม่พยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จ แต่เลือกเพียงไม่กี่อย่างที่เขาจะทำให้สุด แล้วปล่อยสิ่งที่เบี่ยงเบนพลังงานทิ้งไปอย่างไม่ลังเล จำไว้นะครับ ทุกครั้งที่คุณพูดว่าใช่กับบางสิ่ง คุณก็กำลังบอกว่าไม่กับอย่างอื่นโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเติบโตอย่างแท้จริง คุณต้องกล้าปล่อยเพื่อจะไปได้ไกล ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต กดติดตามช่อง ThinkerPath Podcast ไว้เลยครับ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดดีๆ แบบนี้ทุกวัน แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ